เหลือ2ย่อหน้าสุดท้ายนะครับ ตามที่เห็นนะครับตามที่เห็นนะ เงื่อนไขสำคัญนะครับ ที่มีผลต่อการเลือก ใช้น้ำยานะครับ ก็คือช่วงความดันทำงานนะครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเป็น centrifugal compressor นะ อันนี้เนี่ย ก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของ ความดันแตกต่าง ความแตกต่างความดันนะครับ ความดันทำงานนี่แหละนะครับ เนาะ ซึ่ง ก็ทำให้ แบบ centrifugal เนี่ย จะเหมาะกับ น้ำยาที่ pressure diff ไม่สูงนะครับ ช่วงการทำงานของความดันไม่สูง ช่วงความดันทำงานไม่สูงมาก เช่น R134A นะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็น HFO นะครับ ก็คือตามบรรทัดนี้ เขาบอกว่าอันเนี้ยเหมาะกับ centrifugal นะครับ เพราะว่า อะไรนะ centrifugal มันสร้าง pressure diff ได้ไม่สูงเท่าอันอื่นเขานะครับ ก็ถ้าเป็น centrifugal นี่คือ ดูดิ แทบจะใช้งานกับอะไรไม่ได้เลยดูดิ นะครับ ใช้ได้แต่นี่ครับ กลุ่มที่เป็น low pressure เท่านั้นนะครับสำหรับ centrifugal นะ ก็ ไอตัว table 4.1 ก็ให้ภาพรวมก็ดีนะก็เป็น guideline เร็วๆอ่ะนะครับ เรียกว่าเป็น quick guide นะครับ quick guideline ที่จะมาดูได้ว่า คอมเพรสเซอร์ประเภทไหนเหมาะกับน้ำยาประเภทไหนนะครับ หรือว่าน้ำยาประเภทไหนเหมาะกับคอมเพรสเซอร์ประเภทไหนนะครับ ย่อหน้าสุดท้ายสั้น ๆนะครับ ไอ้ที่พูดไปข้างบนเนี่ยไม่มีอันไหนนะครับ ที่รวมเรื่อง นวัตกรรมใหม่ ๆ เลยนะครับ สำหรับ พวก ที่พูดถึง พวกนี้นะครับ ก็คือเหมือนเป็นอันนี้เป็นคล้ายๆเป็น ออกตัวนิดหนึ่งเป็น disclaimer นิดหนึ่งนะครับ ว่า อันนี้ก็เป็นความรู้ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะ ยังไม่ได้ไปดูว่า มันมีนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ ที่ ทำให้ข้อสรุป มันต่างไปจาก guideline นี้หรือเปล่านะครับ ไม่มีนวัตกรรมไหนที่ทำให้ข้อสรุปมันไม่ได้เป็นไปตามตารางนี้หรือเปล่านะครับเขาก็ออกตัวนิดนึงนะครับว่า ฉันไม่ได้พูดถึงนวัตกรรมเลยนะครับ ก็อาจจะมีอะไรที่มัน ต่างไปจากนี้ก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอันจบบทที่ 14 นะครับ เรื่องคอมเพรสเซอร์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็จะไปอ่าน บทที่ 5 กันต่อไปนะครับ เป็นเรื่อง น้ำมันหล่อลื่นเลยนะครับ ที่อยู่ใน วงจร สารทำความเย็นนะครับ อันนี้เราก็ปิดบทที่ 4 ไปนะครับ